สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเหรียญหล่อเนื้อเมฆพัดกันครับ เหรียญหล่อเนื้อเมฆพัดหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับ เอ่อพิมพ์นี้รู้สึกว่าเขาเขา เขาบอกว่าเป็นพิมพ์กรรมการหรือเปล่านะพิมพ์กรรมการก็คือตรงนี้ ริ้วจีวรตรงนี้จะเป็นแท่งๆยื่นออกไปตรงๆแบบนี้นะ ตรงๆแบบไม้ชี้ตรงนี้นะริ้วจีวรเนี่ยก็จะตรงออกไปเป็นแท่งๆนะ ลักษณะเด่นๆของ พิมพ์กรรมการนะนะครับ อยู่ในหนังสือผมอ่านได้ใจความบอกว่าเป็นพิมพ์กรรมการนะครับผม สำหรับคนที่สร้างหลวงปู่ทวด ปีศูนย์ห้าก็คืออาจารย์ทิมวัดช้างให้เนาะ อาจารย์ทิมวัดช้างให้นี่ เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็มาเป็นเจ้าวาดปีสองพัน สองพันสี่ร้อย แปดสิบ แปดสิบสี่หรือไงนะสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่แล้วก็มามรณภาพปีสองพัน ห้าร้อยสิบสองเนาะ สำหรับ อย่างที่เคยพูดมาหลายคลิปสำหรับ พระ หลวงปู่ทวด รุ่นแรกของอาจารย์ทิมที่สร้างก็ เป็นเนื้อ เนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านเอ่อเนื้อว่านก็จะมี อยู่หลายพิมพ์อยู่เหมือนกันเนาะอย่างเช่นว่าพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางแล้วก็ พิมพ์เล็กก็คือหรือพิมพ์พระรอดนะครับแล้วก็จะมี เอ่อ พิมพ์กักไม้ขีดอีกเนาะ เนื้อหานี่ก็จะเป็นเนื้อว่าน รู้สึกจะเป็นเนื้อว่านทั้งหมดนะครับแต่ว่าเนื้อว่านนี้ก็จะแบ่งออกไปเป็น เอ่อ เนื้อว่าน ผสมกากยายักษ์นะครับแล้วก็เป็นเนื้อเนื้อว่านสบู่เลือดอีกนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดก็มีนะครับในวงการเขาให้การยอมรับกันเล่นกันเป็นสากลอยู่เนาะ เนื้อเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ หลังจากนั้นท่านก็มาสร้างเหรียญปีสองพันห้าร้อยนะครับเหรียญรุ่นแรก แล้วก็ ถึงมาสร้าง หลวงเหรียญเหรียญหล่อหลวงปู่ปู่ทวด ปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ องค์ที่อยู่ในมือของผมนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยห้าเนื้อเนื้อเมฆพัดนะครับพิมพ์กรรมการเนาะ เนื้อเมฆพัดนี่ ผมเพิ่งได้มาองค์แรกนะ เป็นพิมพ์เนี้ยผมได้เพิ่งได้มาองค์แรกนะสำหรับหลวงปู่หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับ จริงๆแล้วก็ได้มาหลายองค์แล้วครับ เพียงแต่ว่าเขาเขาไม่ตรงในหนังสือกันเนาะอย่างที่ผมเคยบอกทุกท่านไปในคลิปที่แล้วนะครับเขาเขาไม่ตรงในหนังสือเขาจะเป็นพิมพ์นี้ครับ ก็คือริ้วจีวรเขาจะแบบเป็นริ้ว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 ชี้ลง ชี้ชี้เฉียงลงเงี้ยนะครับ เนี่ย แต่ว่าที่เขาเล่น เห็นมีอยู่ในหนังสือเขาจะริ้วจีวรตรงเนี้ยเขาจะเป็นแท่งๆชี้ออกตรงๆออกไปข้างนอกตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยที่ผมได้มาส่วนใหญ่ผมจะได้แบบนี้มานะพระพิมพ์นี้มีทั้งของ แท้ของเก๊นะครับของของของแท้แล้วของเก๊มีความใกล้เคียงมากๆนะครับ เวลาจะเล่นพระพิมพ์นี้ โดยเฉพาะเนื้อเมฆพัดต้อง ศึกษาให้ดีๆเนาะศึกษาให้ดีๆแล้วก็รู้สึกว่าวงการเขาจะไม่ ไม่ให้การยอมรับด้วยมั้งพิมพ์นี้เนาะแต่ว่ามีของแท้นะครับโดยส่วนตัวผมบอกมีของแท้เนาะเพราะว่าประสบการณ์การเล่นเมฆพัดผมก็มีพอสมควรแล้วเนาะ ก็ พอที่จะแยกออกได้ว่าของของของแท้ดั้งเดิมเป็นยังไงแล้วก็ของทำเลียนแบบขึ้นมาเป็นยังไงเนาะก็จะเป็นมีประมาณนี้แล้วก็ ของ ของแท้ดั้งเดิมก็ตำหนิก็เหมือนเหมือนกับพิมพ์พิมพ์ เหรียญเหรียญหล่อเตารีดพิมพ์ใหญ่ทั่วๆไปนะ ก็คือมองมองเบ้าตานะครับมองเบ้าตา ของหลวงพ่อนะครับเบ้าตาด้านขวาจะจะมีอาการสูงกว่าเบ้าตาด้านซ้ายนิดนึงนะครับแล้วก็ หัวในตานะครับในตาหัวตานี่ก็จะชี้ขึ้นนะทางด้านขวาเนี่ยนะหัวตาด้านขวาจะชี้ขึ้นหัวตาทางด้านซ้ายจะชี้ลงนะครับผมแล้วก็ซอกแขนในลึกนะซอกแขนลึกนะ แล้วก็บัวตรงนี้ที่ผมดูประจำนะบัวตรงนี้ก็จะมีอาการสูง มียอดที่สูงกว่า ยอดของกลีบบัวอื่นๆนะครับแล้วก็มีรอยตัดช่อตรงนี้นะครับมีรอยตัดช่อนะ องค์นี้มีรอยตัดช่ออยู่ ตาก็ไม่ดีส่องก่อนขออนุญาตส่องก่อนนะครับ องค์นี้รอยรอยตัดช่อเขาตรงตรงขอบตรงนี้พอดีเนาะเขาตัดเขาตัดรอยรอยตัดช่อออกไปตรงนี้พอดีนะก็เลยไม่มีการแต่งตะไบตรงนี้นะ ครับผมด้านข้างก็จะมีเอ่อองค์นี้ ปลายปลายซุ้มก็จะหักไปนะจริงๆแล้วก็ ถ้าปลายซุ้มอยู่ก็ปลายซุ้มเนี่ยจะงุมเข้านะครับแล้วก็ทำเป็น เว้านิดนึงบริเวณเสียเสียนท่านเนี่ยนะแล้วก็เป็นเนินลงมาแล้วก็มาทำเป็นเว้าลงตรงบริเวณนี้นะขอบขอบนี้ก็เป็นขอบ ขอบนี้ก็มีร่องนะอันนี้เป็นจุดที่ผมดูประจำนะขอบนี้ก็มีร่องด้านหลังก็เป็นหลังเรียบปกติทั่วไปนะอันนี้ก็คือเป็น พิมพ์ที่ผมดูประจำนะครับแต่องค์ที่อยู่ในมือนี้ของผมเนี่ยเป็นเนื้อเมฆพัดนะซึ่งวงการเขารู้สึกว่าจะไม่ให้การยอมรับหรือว่ายังไงเนี่ยนะครับหรือ อีกประเด็นหนึ่งก็คือของเขาทำของเก๊ออกมามีความใกล้เคียงกับของแท้มากๆเขาก็เลย ปัดตกหรือยกเลิกเล่นไปหรือเปล่าประมาณนี้นะก็ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันในในวงการพระนะก็คือถ้ามีเก๊มากๆเหมือนมากๆเนี่ย ก็ ไม่เล่น <laughs> เลิกเล่นมีนะครับมีก็ไม่ได้มี ทุกวันไม่ได้มีเฉพาะ ปัจจุบันนะครับมันมีมานานแล้วครับอันที่ว่า มีความเก๊ใกล้เคียงแล้วก็ เลิกเล่นนะครับอย่างเช่น พระสมเด็จ วัดระฆังยุคแรกๆของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับก็คือ มีของเก๊ออกมาที่ใกล้เคียงมากๆก็เลิกเล่นมันแยกไม่ออกนะครับ อ่ามันแยกไม่ออกก็เลยต้องยกเลิกเล่น <laughs> อันนี้แต่ก็เลิกเล่นมานานแล้วสมเด็จวัดระฆัง ยุคแรกของท่านนะนะยุคแรกๆไม่ใช่ห้าพิมพ์หลักที่เราเล่นกันทุกวันนี้นะอายุแรกของท่านนี่ เหมือนกันอีตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมกับซุ้มครอบแก้วนอกนั้นไม่เหมือนกันเลยนะ อันนี้คืออย่างเช่นพวก พิมพ์ไกเซอร์นี่ ก็มีแต่ในตำนานนะแต่ว่าพิมพ์ที่เขาเลิกเล่นกันที่เป็น ที่เป็นการพูดถึงหรือการบอกเล่าต่อๆกันมาก็คือพิมพ์หูวงเดือนนะพิมพ์หูวงเดือนที่เลิกเล่นมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วนะ ก็เผลอๆเลิกเล่นกันมาตั้งแต่ก่อน สองพันห้าร้อย อีกนะครับสำหรับ สมเด็จวัดระฆังยุคต้นๆของท่านนะนะ ครับผม ก็น่าจะประมาณนั้นพอมี พอมีอะไรที่ ของเก๊ใกล้เคียง ออกมาที่เหมือนมากๆก็จะมีโอกาสที่จะโดนเลิกเล่นนะวงการเหรียญเหมือนกันนะวงการเหรียญก็มี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ของเก๊ออกมาที่ว่า ตอนแรกๆก็ใกล้เคียงมากๆก็ไม่มีคน แยกออกมีคนมีเซียนหลายๆคนที่โดนนะครับ ไม่มีใครแยกออกก็ ราคาเหรียญก็ร่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีของเก๊ที่มันเหมือนมากๆออกมาระบาดราคาเหรียญก็ร่วงนะเอ่อเหรียญแล้วก็มีพอดี มีเซียน เซียนท่านหนึ่งท่านมา บอกให้ดูขอบนะก็เลย ก็เลย เล่นเป็นจุดที่เล่นกันเป็นเป็นมาตรฐานสากลอย่างเอ่ออย่างทุกวันนี้นะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะนะเอ่อทุกทุกเอ่อพระพระพระเครื่องพระบูชานี้ทุกที่นะครับถ้ามีถ้ามีของที่ว่ามันใกล้เคียงออกมาเนี่ยก็จะ ก็จะมีโอกาสโดนยกเลิกหรือเลิกเล่นนะครับก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วเนาะไม่ใช่เป็นเพราะเฉพาะรุ่นเราหรอกรุ่นรุ่นรุ่นปู่ปู่เนี่ยก็ก็เป็นมาตั้งนานแล้วมันเก๊เหมือนมากๆก็ มีโอกาสโดน <laughs> โดน โดนเลิกเล่นนะครับโดนเลิกเล่นนะนะครับผม มาถึงอ่าหลวงปู่ทวดองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่เป็นหลวงปู่ทวดเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวด หลังเตารีดพิมพ์กรรมการนะครับพิมพ์กรรมการนี่ก็ดูตรงไหนพิมพ์กรรมการก็อย่างที่บอกผมดูดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ ดูที่เป็นเอ่อริ้วจีวรตรงเนี้ยถ้าเป็นเอ่อ ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็น พิมพ์นิยมทั่วๆไปเขาริ้วจีวรตรงเนี้ย เออเขาจะเป็นเรียนริ้วริ้วริ้วชี้ลงเนาะแต่ถ้าเป็นพิมพ์กรรมการปุ๊บเนี่ย ริ้วจีวรตรงเนี้ยเขาจะเป็นแท่งๆแล้วก็ชี้ออกไปตรงๆแบบนี้นะไม่ตรงก็เกือบๆตรงนะครับอันนี้คือพิมพ์กรรมการเนาะวิธีการดูก็ อันดับแรกเลยนะครับวิธีการจดจำสำหรับหลวงปู่ทวดเหรียญเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์กรรมการนะครับอันดับแรกเลยนะครับดูเบ้าตานะ เบ้าตานี่ผมไม่พลาดนะนะถ้าเป็นเนื้อผสมเนื้อโลหะผสมทั่วๆไปผมก็ดูเบ้าตาเนาะแต่อันนี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะเบ้าตานี่ เบ้าตาด้านขวาเนี่ยเขาจะมีความลึกนะครับ เอ่อเนี่ยเขาจะมีความลึกลึกลึกกว่าเบ้าตาด้านซ้ายเนาะครับผม ก็ซอกแขนซอกแขนนี่ก็จะมี มีการคมคมมีความลึกแล้วก็มีความคมนะครับบัวบัวนี่ดูดูเอ่อ เม็ดบัวรวมๆนะครับดูกลีบบัวรวมๆนี้ดูเผินๆก็จะเหมือนจะมี เหมือนกลีบบัวจะมีลักษณะกลมๆนะครับ เหมือนกลีบบัวจะมีลักษณะกลมๆเนาะ ครับผมดูดูด้วยตาเปล่าเหมือนว่าจะเป็นบัวกลมๆนะแต่จริงๆบัวบัวเล็บช้างก็มีนะบัวเล็บช้างนี่ในวงการเขาก็เล่นเป็นสากลแล้วก็มีเซียนที่เขาออกมายอมรับว่าบัวเล็บช้างนี่เขาก็เล่นกันเนาะครับผม มาถึงตรงขอบแบบขอบขอบก็ดู ประมาณเดียวกันนะขอบเส้นซุ้มด้านบนนะขอบเอ่อปลายซุ้มด้านบนเนี่ยจะงุ้มเข้านะครับเนี่ย แต่องค์แต่พิมพ์นี้เขาจะไม่มีเว้าตรงนี้เนาะ อืมเอ่อแตกต่างจากเอ่อ พิมพ์นิยมทั่วๆไปที่เราเล่นกันนะครับก็ตรงพิมพ์นิยมทั่วๆไปที่เราเราเล่นกันเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเว้านะครับ แล้วก็จะมี เราก็จะมี เราจะมีร่องตรงขอบเนี่ยนะก็จะมีร่องตรงขอบเนี่ยนะนี่ถือว่าเป็นพิมพ์กรรมการอ่าด้านซ้ายเป็นร่องนะครับเอ่อเอ่อด้านด้านขอบขวาขององค์พระเนี่ยเป็นร่องแต่ด้านซ้ายเป็น ขอบขยักนะ ด้านซ้ายเป็นขอบขยักแบบนี้นะ จะเป็นเห็นตรงนี้เขาจะเป็นขยักนะแต่ด้านขวาเนี่ยเป็นร่องนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นหลังแบบหลังเรียบนะ แบบนี้ผมก็เรียกหลังเรียบนะก็ถือว่าเรียกรวมๆไปกันแล้วกันนะครับเพราะว่า องค์นี้เขาตะไบออกไม่หมดนะครับตะไบได้แค่ตรงขอบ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 นะครับแต่ส่วนที่เป็นตรงที่ขรุขระนี้เขา ตะไบไม่ถึงนะครับผมก็ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นหลังเรียบนะครับผมก็มีประมาณนี้วิธีการดู เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อนเนื้อนวะเออขอโทษนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับเนื้อเมฆพัดเนาะพูดผิดอีกแล้วครับผมย้ำเนาะ ย้ำไวๆเลยก็คืออันดับแรกดูเบ้าตานะเบ้าตาหลวงปู่ทวดเนี่ยจะลึกลึกกว่าเบ้าตาซ้ายนะเบ้าตาขวาจะลึกกว่าเบ้าตาซ้ายอ่าซอกแขนก็จะมีความคมๆลึกๆนะ บัวนะครับกลีบบัวนี่ถ้าถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับจะเห็นเป็น เป็นกลีบกลมๆกลมๆคล้ายๆบัวเม็ดจริงๆแล้วถ้าเอากล้องส่องดูแล้วไม่ใช่บัวเม็ดนะก็เป็นกลีบบัวทั่วๆไปก็มีปลายกลีบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าส่องเอ่อ มองมองด้วยตาเปล่านะขออนุญาตมองด้วยตาเปล่านะถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ดูเหมือนจะเป็นบัวบัวตัวบัวตุ่มนะจริงๆไม่ใช่บัวตุ่มเขาจะมีปลายกลีบบัวอยู่นะครับผม เอ่อด้านล่างก็มีรอยตัดช่อนะอันนี้ก็มีรอยตัดช่ออยู่เนาะเห็นเป็นเป็นนูนๆอยู่ตรงนี้นะครับเห็นเป็นนูนๆอย่างนี้แต่ว่าช่อเขาไม่ไม่ไปถึงฐานบัวด้านด้านล่างนะช่อเขาติดอยู่ที่ขอบ ขอบเอ่อขอบเหรียญนะครับก็เลย ด้านล่างก็เลยไม่ได้แต่งเขาแต่งแต่ข้างบนนะครับ ขอบก็ขอบก็ดูเหมือนเอ่อพระหลวงปู่ทวดพิมพ์นิยมทั่วๆไปก็คือซุ้มด้านบนเนี่ยเขาจะจะงุมงุมเข้ามานะแต่แต่ว่าพิมพ์นี้เขาจะไม่มี ขอบตรงด้านบริเวณฐานบัวเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่เว้าลงไปนะ ถามว่าเว้าลงไปไหมก็มีนิดเดียวนะมีมีนิดเดียวมองไม่ค่อยเห็นนะก็ถือว่าไม่มีกันแล้วกันเนาะ เอ่อขอบด้าน ขวาขององค์พระนี้จะเป็นร่องนะ ขอบด้านซ้ายขององค์พระนี้จะเป็น ขอบขยักนะไม่เป็นร่องแต่เป็นขยักนะครับผม ด้านหลังเป็นหลังเรียบเนาะ ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาพระหลวงปู่ทวด เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่หลังเตารีด เขาเรียกว่าพิมพ์กรรมการเอามาให้ทุกท่านดูกันนะครับเนื้อเมฆพัดนะถือถือว่าเป็นเอ่อเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดองค์แรกที่เป็นเนื้อเมฆพัดที่ เป็นพิมพ์นิยมที่ผมเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ